มาแล้วมอนมาปล่อยแล้ว อยู่ไหนเออ มาเร็ว มาปล่อยแล้ว ไหนล่ะ ไหนล่ะ อร่อยหรือยัง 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน อยากออกแห้งเหอะเดือดเดือด มาแล้วค่ะปล่อยแล้ว เอามาอุ้มหน่อยเอามาอุ้มหน่อยอุ้ยอ้วนอ้วนมากเลย อ้วนมากเลยนะหมอนนะ ไปไปออกกำลังกายโน่นทางเดิมทางเดิม ไป วิ่ง Let's go let's go let's go ไป ไปเลย ไป ดีใจ จะมันสิไปไส กลับมากลับมาอย่าไปผู้ได้ ไปกลัวถีบอะไรนะ